แบมจะพากวางไป เมียงดง เมียงดง
นี่เดี๋ยวพาไปเกาหลี
저 는กวาง เอโย
저는 뱀ข้าวเหนียว
ที่ช้อปปิ้งของผู้หญิงเราจะให้เธอให้เงินเรา200 บาท
น่ารักมากเลย200เหรอไม่มีเงินสดไม่มีโอนนะโน
300โอนจ่ายเริ่ม
สวัสดีชาวแบบ Pitipat ครับอรุณสวัสดิ์นะฮะ หน้าพองนะเนี่ย
ของดีมากเลย
พาม
안녕하세요
นี่เดี๋ยวพาไปเกาหลี
저 는กวาง เอโย
저는 뱀ข้าวเหนียว
แบมจะพากวางไป เมียงดง เมียงดง
แห่งไทยแห่งกรุงเทพก็คือสยาม <laughs> ใช่ป่ะทำใหม่ละเด็กหยามมันต้องไปเช็คอินกันหน่อยเนาะ
ใช่
ทำตัวเป็นวัยรุ่นเรามันเราเกินวัยนั้นไปแล้วปะ
ยังเขาจัดอันดับใหม่แล้วนะ1 ถึง 25หรอเป็นวัยเด็กจากนั้นถึง30 33 34 35เนี่ยเป็นวัยรุ่น
อ๋อแล้วเรายังวัยรุ่น
ใช่
เราเป็นเด็กหยาม
อันนี้ไม่ชัวร์นะ
สรุปผิดเละเทะ
ถูก
เราไปเช็คอินกันหน่อย ถ่ายรูปดูซิ กวางคือขอแค่2อย่างในชีวิตนะ
อะไร
2อย่างเลยขออาหารอร่อยไม่ต้องแพงด้วยถูกปากขอได้กินหิวก็ต้องได้กิน กับขอรูปสวยๆ ไม่เอาไม่
แค่นั้นเลยเหรอ
ไปถ่ายรูปกัน
Everything's gonna be alright.
เมื่อกี้ไปจัดวิทยุมานะฮะจะบอกว่าพามา เช็คอินสยามเนี่ยกวางนี่เลือกร้านก่อนเลยนะเป็นเด็กหยามมากดูซิว่าจะอินเทรนด์ขนาดไหนคิดในใจไว้ว่าเอ๊ะอย่างกวางวัยรุ่นขนาดนี้ที่เขาบอกเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเขามากินร้านอะไรอะดูซิว่าแบบอัปเดตเทรนด์เผื่อไปกินตามหน่อย
จะเสร็จแล้ว
วัยรุ่น วัยรุ่นมาสยาม
อืม
วัยรุ่นมาสยามต้องมากิ
ยังไม่มีร้านไหนเปิดเลยอ่ะ
นสีฟ้า
เรียนจุฬาไงตอนนั้นก็จะมากินที่นี่บ่อย
เด็กมรสิทธิ์ ไม่แต่จะบอกว่านี่ก็ร้านโปรดเรานะอร่อยนะบะหมี่อัศวิน ดีงามนะกินตามได้นะ เอาล่ะเราออกมาจากร้านสุดอินเทรนด์เรียบร้อยแล้วที่สามารถไปกินตามกันได้
ๆคิดถึงสีฟ้า
เฮ้ยคิดถึงอาหาร
อ๋อ คิดถึงอาหารคิดถึงสีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
คิดถึงสีฟ้าเวลาหิว
เออ
อ๋อ อย่างวะ
โอ้โหร้อนเหลือเกินใครคิดไอเดียนี้วะเนี่ย
แล้วดูชุดที่แต่งมา
เขาอยากจะเกาไง
อ๋อ แขนคือดำแน่ๆเลย
ย้ายฝั่งเถอะน้องถือไง
ถือช้อนมากเลยอ่ะ ถือตรงๆธรรมดาดิ
เป็นคนเขินอ่ะเวลาทำท่าเนี้ย
อ๋อเขินเหรอ
เออ
ถือให้มา แบมเขินนะคะ เวลาแบบถือกล้องถ่าย แบมก็เลยถือแนวนี้ ยังไงภารกิจวันนี้ คือจะพามาเมียงดงไทยแลนด์
Yes sir
คือเธอเดินบ่อยไหมคะ สยามตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แบบบูรณะ
ไม่บ่อย
หรอ
หรอ
จริงเหรอ
จริง
เอ้ยเรียนจุฬาทำไมไม่บ่อย เราเรียนรังสิตเนี่ยมาเกือบทุกอาทิตย์เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
มันรถติดนะ
หรอ
จากคณะบัญชีมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะ
อ๋อ แค่นี้เนี่ยนะ
เออ
คณะบัญชีแบมอยู่ไหนเล่าสิ
อ้าวก็อยู่ตรงแถวจามจุรีสแควร์
อ๋อ
ตรงแถวเกื
ตรงวัดหัวลำโพง
อบพระรามสี่ใช่เอาจริงๆ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่ามันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราโคตรเอาเลยอ่ะ เอาล่ะครับได้เวลาถ่ายให้กวางไหนเปิดแมสมาแล้วยิ้มสิ สวยคนอะไรสวยขนาดนี้เนี่ยฮะโหเกิดมาก็สวยขนาดนี้เลย
เขาบอกว่านึกว่าอยู่เกาหลีนะเนี่ยว่าการแต่งตัวกูแหละว่าการแต่งตัวกูแหละ ได้แล้วนะคะ
ขอดูหน้าตอนแบบรูปผ่านหน่อยมันจะประมาณไหน
สมมตินี้เป็นโทรศัพท์แบมก็
ไม่ขนาดนั้นเอาแบบธรรมชาติก็จะแบบ เบะปากอย่างนี้นิดนึงถือว่าดีถือว่าแบบ
ถือว่าผ่าน
ถือว่าเลิศ
ถือว่าทำดี
ไม่ใช่พอใช้นะคือเลิศ
ถ่ายบ้างไหมคะ เดี๋ยวจะให้แบมเดินบ้าง ภารกิจแรกเสร็จแล้วนะคะอุ้ยข้างในมีตึกด้วยอ่ะเพิ่งรู้
ลองเดินไปดูไหม
เออ แต่ว่ามีที่กั้นนะ อุ้ยมุมนี้แบบดีอ่ะ ดูดิ
เออ
เมียงดงมาก
Don't let it rule you.
เป็นไงคะ
ก็เคยเดินมาอยู่กับซันเดย์อ่ะ ทุกเช้าเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเออจริงจริง
เคยมาจัดวิทยุ
มันคือตรงนี้นี่เอง
ที่จัดวิทยุอยู่ซอย2ใช่ไหม เช้าเลย เราก็จะเดินเลาะมาลงอาหารตอนเช้าเพราะเช้าแบบ7 โมงอ่ะไม่มีอะไรเปิด มีแต่โรงอาหารกับสีฟ้า ก็จะลัดเลาะมาซึ่งก็ จะผ่านตรงเนี้ยพื้นนี่แบบ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวสุด
เฮ้ยแต่ทำให้มันคึกคักก็ดูเก๋นะเว้ย
ใช่ คือแต่งตัวมาเดินแบบมาถ่ายรูปกันได้เลยเนาะแต่ที่จริงคนถ่ายรูปเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย
ได้เลย ใช่ไหม
เย็นๆจะมีแบบโอ้ยมายืนถ่ายรูป
เราไม่ได้เป็นผู้นำเทรนด์หรอกเรา
ไม่เราตาม
ผู้ตาม
อันไหนๆคนถ่ายเยอะแล้วขอลองถ่ายได้ไหมตรงเนี้ย
ได้เลย ไม่ไหวจริงๆกับความร้อนนี้กวาง ร้อน เป็นคนสู้ร้อนไม่ได้จริงๆ
หน้าออก
อ๋อเย็นขึ้นแล้ว
เหรอ
โอ้เย็นขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
อ๋อผ้าร้อน
อ๋อเหรอเราไปพลาดตรงนี้เธอเลยร้อนเหรอ
ร้อนเล่นอากาศมันร้อนจริง
ภารกิจต่อไป ไป
เข้าห้องแอร์
เอ้ย เคยบ้างไหมเดินเป็นแบบเป็นหมู่คณะแบบเนี้ย
เท่
เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย
ไม่เคย
เอาจริงๆตั้ง ชีวิตวัยรุ่นน่ะทำอะไรอ่านหนังสือเหรอ
เล่นบาส
เออ เล่นบาส ยังไงคือบอกหน่อยว่าเคยไปแบบไปรวมกลุ่มเพื่อนๆนั่งตามแบบ สยามไหมรวมเหรอ
เคย ใช่
เอ้ยเล่าประสบการณ์เร็ว
มันดูว่าเด็กหยามเด็กหยาม
โอเค มาถึงภารกิจต่อไปละ
คือ
ที่ช้อปปิ้งของผู้หญิงเราจะให้เธอให้เงินเรา200 บาท
น่ารักมากเลย200เหรอ
<laughs> เออในงบ 200 ใช่ว่าเราอาจจะซื้ออะไรได้บ้าง
200เหรอ มา
ไหนตังค์หน่อย
ให้300เลย
300เหรอ
ให้300 เลย
ตังค์มีไหม
ไม่มีเงินสดไม่มีโอนนะโน
300โอนจ่ายเริ่มนี่ แหล่งช้อปปิ้งของเด็กหยาม ในพศนี้นะคะก็คือซอยนี้มีซอยนี้นะคะ แล้วก็มีซอยหน้า แล้วก็มีข้างหน้าสุด เฮ้ย อย่าหาวดิ
อุ้ยเป็นฝ่ายจ่าย
โอเค
Everything's gonna be alright.
น่ารักไหม
น่ารัก4 ชิ้น 100โอ้นี่ได้กลับไปเยอะเลยนะ300อ่ะ กำลังงงว่าเขาคิดภารกิจเอื้อตัวเองปะวะ งง
น่ารักไหม
น่ารักดี
เอาตัวหนึ่งค่ะ250ขอบคุณค่ะ ไป
เหลือ50 บาทนะ
เหลือ 50 บาท 2 คู่ 50 บาท
แฮ่
ครบแล้ว
หลายปีแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ร้านตรงนี้ก็เป็นร้านรวมของ เสื้อผ้าไปทะเลนะคะแล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็เป็นช้อปปิ้งอีก แต่วันนี้งบหมดแล้วอ่ะ300 บาท เหนื่อยเลยเหรอ แบมไม่ค่อยชอบ อากาศร้อนๆไม่ค่อยสู้
ไม่สู้เนอะ ไม่สู้แบบ
หน้าออกเลย
ออนแอร์เลยอะ
สนุกไหมคะ
สนุกมึงไง
สรุปนะคะ ได้ถ่ายรูปเป็นเด็กสยาม เด็กสยามเกาหลีนะคะ ที่ได้ก็มีเสื้อ crop ด้วยดิ
ทำไมถึงชอบตัวนี้
ชอบเป็นคนชอบใส่เสื้อแบบแขนกุดเสื้อ crop อยู่แล้ว นี้250 บาท แล้วก็มีถุงเท้านะคะสองคู่คู่ละ25 บาท
แล้วได้ใส่ไหม
ใส่เวลาใส่กับรองเท้าผ้าใบจบค่ะ
นึกว่าจะได้เครื่องประดับไม่ได้เหรอ
เครื่องประดับแพงอ่ะ
อ๋อเกินงบถ้าไม่เกินก็คือถ้าไม่มีงบก็คือซัดไปแล้ว
ใช่ได้ เพิ่มงบได้ไหม
พอ
โอเค ใครอยากจะมาช้อปปิ้งนะคะ มาได้สยาม แต่เดี๋ยวมันต้องสวยกว่านี้อ่ะ เพราะว่ามันกำลังปรับปรุงเรื่อยๆเลยอ่ะ
ทุกเหมาะกับสาวๆแหละ
เออ
แล้วเหมาะกับคนที่ชอบอากาศร้อนมากกว่าอากาศหนาวนะฮะ อยากให้ไปทำอะไรก็บอกได้กดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะช่องแบมปีติภัทรนะ
อยากให้แบมพากวางไปช้อปปิ้งที่ไหนบอกนะคะ
เจอคอนเทนต์กับแบมกวาง
อะไรนะคะ
อะไรนะฝรั่งเศสเหรอ
อยากพา อุ้ย
อะไรนะชองเซลิเซ่เหรอ
อุ้ย อุ้ย
อะไรนะช่องนนทรีอ๋อได้ไปดิโอเค
เฮ้ยไม่ใช่ พูดแล้วนะว่าจะไปฝรั่งเศสอ่ะ
ช่องนนทรี
ไม่ใช่
ช่องนนทรีก็มีแหล่งสำหรับ
ปะ พอ
คนออฟฟิศอยู่เหมือนกัน
ไปนะคะ บ๊ายบาย